กลับเข้ามาสู่ช่วงที่สองของรายการคนรู้จริงนะคะ วันนี้เราก็ยังอยู่กับเรื่องราวข่าวคราวนะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของปัญหาเศรษฐกิจปัญหาสังคมนะคะ ว่างเว้นเรื่องการเมืองเพราะว่าการเมืองร้อนอยู่แล้วนะคะ
ค่ะ ใช่
วันนี้เราก็กลับเข้ามานะคะ เข้าสู่หมวดของข่าวดีบ้าง หลายๆคนที่กำลังอยากจะมีบ้านที่อยู่อาศัยนะคะ เช่าเขาอยู่แหมมันก็ไม่ใช่เป็นของของเราเองนะคะ ตอนนี้ก็มีข่าวดีค่ะ บอกว่าจะมีการเปิดจองนะคะ สิบ วันเท่านั้นนะคะ สำหรับบ้านการเคหะ สองร้อยสี่สิบสี่ โครงการทั่วประเทศ ราคาเริ่มต้นนะคะ แค่ สองหมื่น สองแสนสามหมื่น บาทเท่านั้นเองนะคะ แล้วก็ค่าจองก็ หนึ่งพัน บาทค่ะ ซึ่งผู้สื่อข่าวของประชาชาติธุรกิจนะคะ ก็รายงานนะคะว่าวันที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม ถึงวันที่ หก กันยายนนี้นะคะ การเคหะแห่งชาตินะคะ จะนำโครงการบ้านยั่งยืนหรือว่าเบื้อนบ้านเอื้ออาทรนั่นเองนะคะ ก็จะเป็นบ้านแล้วก็อาคารชุดพร้อมอยู่สำหรับผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะ รวมทั้งหมดก็ สองร้อยสี่สิบสี่ โครงการค่ะ จำนวน หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อยแปดสิบสาม หน่วยทั่วประเทศ ก็มีการเปิดให้จองโครงการนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ สองแสนสามหมื่น ถึง ห้าแสน บาท แล้วก็วงเงินในการจอง หนึ่งพัน บาทเท่านั้นค่ะ
ค่ะก็ตื่นเต้นกันนะคะโอ้โหอะไรเนี่ยแค่
อ๋อ
หนึ่งพัน บาทจองได้แล้วเหรอ
อ่าสามารถมีบ้านเป็นของตัวเองแล้วนะคะ
อืม ก็ดีนะถ้าหากว่าเข้าถึงการมีบ้านได้เร็วมาก็ถือว่าประสบความสำเร็จนะคะชีวิตก็มั่นคงเขาแยกออกเป็นสี่โครงการด้วยกันนะคะนั่นก็คือโครงการที่หนึ่งโครงการราคาขายต่ำกว่า สามแสน บาท สิบเจ็ด โครงการนะคะเป็นแยกเป็นสี่ประเภทแล้วก็เจ็ดร้อยสามสิบหกหน่วยเป็นอาคารชุดในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ในย่านหัวหมาก มีนบุรี สายไหม เพชรเกษม แปดสิบเอ็ด นครปฐม นนทบุรี ปทุมธานี แล้วก็สมุทรปราการค่ะ
ค่ะ แล้วก็สำหรับส่วนที่สองนะคะ ราคาก็ตั้งแต่ สามแสน บาทถึง สี่แสน บาท มีทั้งหมด สิบเอ็ด โครงการค่ะ หนึ่งพันหนึ่งร้อยสิบเจ็ด หน่วยโครงการนะคะ เป็นอาคารชุดแบบบ้านพร้อมที่ดินในเขตกรุงเทพมหานคร และก็ปริมณฑล สี่ โครงการค่ะ สามร้อยแปดสิบเจ็ด หน่วย ทำเลอยู่ประมาณร่มเกล้านะคะ อเงิน นครปฐม สมุทรปราการ แล้วก็ภูมิภาค เจ็ด โครงการ มี เจ็ดร้อยสามสิบ หน่วยค่ะ ทำเลก็อยู่ที่เชียงใหม่ อุตรดิตถ์ ชลบุรี ปราจีนบุรี และก็อุบลราชธานีค่ะ
ค่ะพยายามมองหาพะเยายังไม่มีนะ
อืม
<laughs> แล้วก็อีกประเภทหนึ่งก็คือราคาตั้งแต่ สี่แสน ขึ้นไปนะคะถึง ห้าแสน ระหว่าง สี่แสน ถึง ห้าแสน บาทนะคะ หกสิบเจ็ด โครงการ เก้าพันแปดสิบแปด หน่วยเป็นอาคารชุดและบ้านพร้อมที่ดินในเขตกรุงเทพมหานครและปริมณฑล ห้าสิบ โครงการ แปดพัน สามร้อยแปดสิบห้า หน่วย ในย่านลาดกระบัง หนองจอก พหลโยธิน นครปฐม สมุทรสาคร นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ และภูมิภาค สิบเจ็ด โครงการ เจ็ดร้อยสาม หน่วย ก็เชียงรายนะเฉียดเฉียดนะฮะ
ค่ะนะคะ
ถึงอย่างนะคะ ลำปาง แพร่ ลำพูน พะเยา เอามีจริงๆด้วยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อยุธยานะคะ พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี สมุทรสงคราม ชลบุรี ระยองค่ะ
ค่ะสำหรับราคาที่มากกว่า ห้าแสน บาทขึ้นไปมี หนึ่งร้อยสี่สิบเก้า โครงการค่ะ สองพันหกร้อยสี่สิบสอง หน่วยก็เป็นโครงการบ้านชุดแล้วก็บ้านพร้อมที่ดินนะคะในเขตกรุงเทพมหานครแล้วก็ปริมณฑลทั้งหมด สี่สิบหก โครงการ เจ็ดร้อยเก้าสิบสี่ หน่วยค่ะก็ทำเลก็อยู่แถวบึงกลุ่ม ร่มเกล้า มินบุรีนะคะ ปัญญารามอินทราหทัยราษฎร์นะคะ คูบอน รามอินทราบางเขน บางขุนเทียน นนทบุรี ปทุมธานี สมุทรปราการ และสำหรับภูมิภาคก็มี หนึ่งร้อยสาม โครงการค่ะ หนึ่งพันแปดร้อยสี่สิบแปด หน่วยค่ะ ทำเลก็มีเชียงใหม่ เชียงราย พะเยานะคะ และมีสุโขทัย พิษณุโลก พิจิตร กำแพงเพชร นครสวรรค์ ประจวบคีรีขันธ์ เพชรบุรี ราชบุรี กาญจนบุรี สระบุรี ชลบุรี ระยอง แล้วก็ฉะเชิงเทรา สระแก้ว นครราชสีมา ขอนแก่น หนองคาย เลย อุบลราชธานี บุรีรัมย์ ศรีสะเกษ ชัยภูมิ หนองบัวลำพูนนะคะ มุกดาหาร ภูเก็ต นครศรีธรรมราช พัทลุง และชุมพรค่ะอืม
ค่ะนี่ก็ยินดีด้วยนะคะว่าการเคหะแห่งชาตินี่ก็มีหน้าที่โดยตรงนะคะที่จะจัดสรรจัดหาที่อยู่อาศัยให้กับประชาชน แล้วก็การที่ทำราคาพอประมาณ แล้วก็คนสามารถเข้าไปจองในอัตราแค่ หนึ่งพัน บาทในการจอง แล้วก็หารายได้แล้วก็มาผ่อนชำระไปเนี่ยอันนี้ก็ถ้าผ่อนน้อยๆนะคะนานๆเนี่ยทุกคนก็จะมีความสุข เพราะจะมีเงินเหลือใช้จ่ายด้านอื่นๆด้วยนะคะ โครงการบ้านเอื้ออาทรเนี่ยเป็นโครงการแก้ปัญหาความยากจน เห็นไหมคะ เป็นการสร้างความสุขให้กับประชาชนตั้งแต่สมัยรัฐบาลพรรคไทยรักไทยนะคะ ตรงนี้เป็นโครงการที่ทำมาต่อเนื่องมาตลอดเลย เพราะไม่เช่นนั้นแล้วถ้าทิ้งไว้อย่างนี้การเคหะไม่บูม รัฐบาลไม่คิดเรื่องบ้านเอื้ออาทรให้ประชาชนปากกัดตีนถีบเองเนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าชาติหน้าบ่ายๆมั้งกว่าจะได้มีบ้านที่มั่นคงแข็งแรงอยู่นะคะ
ค่ะ
พอโครงการแก้ไขปัญหาความยากจนเกิดขึ้นเนี่ยนะคะ ก็เกิดบ้านที่มั่นคงขึ้นมานะคะ คนที่เคยอยู่ในชุมชนแออัดนะคะ ก็ก้าวหอบข้าวหอบของขึ้นไปอยู่บ้านที่มีความมั่นคงดูและงดงามโปร่งโล่งสุขถูกสุขอนามัยชีวิตก็มีความสุขนะคะ ตรงนี้ก็ถือว่าบ้านเป็นหัวใจสำคัญเป็นเป้าหมายหลักของทุกคน แม้ว่าบางคนอาจจะยังไม่แต่งงานเป็นเป็นโสดอยู่นะทำงานแล้วเขาก็อยากจะมีบ้านนะคะไม่ต้องไปเช่าเอาค่าเช่ามาเป็นค่าที่จะผ่อนชำระก็มีบ้านมีห้องชุดอะไรของตนเองอยู่นะคะ
ค่ะ
สร้างบ้านแล้วก็เรียกว่ายุบไปเรื่อยๆนะคะเปลี่ยนสภาพจากชุมชนแออัดซึ่งเมื่อก่อนเขาเรียกสลัมใช่ไหม
ค่ะอืม
เนี่ยต้องถามสสกรุงเทพเนี่ย <laughs> ว่าสลัมในกรุงเทพเนี่ยเดี๋ยวนี้ก็แทบไม่มีแล้วใช่ไหมฮะก็จะอพยพไปอยู่ที่บ้านเอื้ออาทรทำอย่างไรที่ว่าจะต้องมีการพิถีพิถันตรวจสอบจริงๆสำหรับคนที่มีรายได้น้อยนะฮะตรงนี้ไม่อยากที่จะให้ละหลวม <laughs> และเสร็จแล้วคนที่แกล้งจนก็ไปแย่งคนจนอยู่
ค่ะ ค่ะ จริงๆ ค่ะจริงๆรัฐบาลของท่านนายกยิ่งลักษณ์เองก็มีมาตรการในการลงทะเบียนตอนนั้นนะคะที่ว่าจะมีลงลงทะเบียนผู้ยากจนนะคะเราก็จะได้เก็บรวบรวมในการแก้ไขปัญหาจริงๆประเด็นตรงนี้เนี่ยเป็นการเรียกว่าแก้ไขปัญหาชุมชนเมืองที่มีสภาพที่แออัดถ้าใครได้มีโอกาสเข้าไปเนี่ยบางทีเนี่ยใต้ทางด่วนเนี่ยนะอย่างในเขตพื้นที่ลาดเทวีของลีเนี่ย
ค่ะ อืม ค่ะ ค่ะ
จะเห็นว่ามีตอนนี้ชุมชนที่ ต้องย้ายออกไปอยู่ในเขตของน้องอิ่มเนี่ยเยอะมาก
อ๋อเขตติดกัน
<laughs> เพราะฉะนั้นค่ะลูกบ้านรีไปอยู่เขต
อ่าฮะคะแนนตามไปด้วยนะ
ลาดกระบังบึงกุมเนี่ยเยอะมากเลยค่ะเพราะฉะนั้นแต่ปัญหาที่ที่ที่เราพบเนี่ยนะคะชุมชนเมืองก็คือเรื่องของเนี่ยค่ะความแออัดเรื่องของสภาพความเป็นอยู่ของของเราเนี่ยนะคะเรียกว่าค่อนข้างลำบากนะคะ
ค่ะ อืม
ยังท้องร่องท้อง ทั้งทางเดินก็สุขอนามัยไม่เกิดขึ้นนะคะแต่ว่าความจำเป็นของเขาก็คือว่าถ้าเกิดเขาย้ายไปอยู่ไกลๆเนี่ยการเดินทางนะคะเพื่อจะเข้ามาทำงานในเมืองเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำได้ยากมากเงินเดือนมีอยู่นิดเดียวนะคะเดินทาง
ค่ะ อืม ใช่ ใช่ค่ารถโอ้โห
โอ้โหยากมากเพราะฉะนั้นตอนนั้นที่มีโครงการรถคันแรกจริงๆก็เพื่อตอบโจทย์ในการย้ายคนเนี่ยเข้ามานะคะในการเดินทางอาจจะมีมีบ้านอยู่แถวๆบึงกลุ่มก็ไม่เป็นไรนะคะแต่มีรถก็ขนลูกขนหลานเนี่ยเข้ามาทำงานในเมืองได้
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
หรือนะคะโครงการที่พูดถึงรถไฟฟ้าเนี่ยนะคะที่ทางเสียดายนะคะที่ท่านนายกบอกว่าตอนนั้นเจ็ดปีเนี่ยแล้วเสร็จนะคะนี่ผ่านมาสองปีจริงๆเนี่ยเรากำลังจะเห็น
อือฮึ อ่าฮะ
เห็นหน้าเห็นตาแต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเป็นว่าไม่พูดถึงเรื่องในอดีตแต่ว่านะก็จะบอกว่าถ้าทำเสร็จพร้อมๆกันนะคะชุมชนเมืองที่ถูกย้ายออกไปอยู่เนี่ยแถวปริมณฑลเนี่ยก็สามารถจะเดินทางเข้ามาทำงานในเมืองได้โดยผ่าน
อืม
รถประจำทางหรือว่ารถขนส่งมวลชนหรือรถไฟฟ้าเนี่ยนะคะที่ย้ายคนเข้ามาเห็นบอกว่าในช่วงเวลาที่ว่า
ค่ะ
rush hour เนี่ยนะคะอย่าง Airport Rail Link ที่มาจากของเขตน้องอิ่มเนี่ยนะคะเขตลาดกระบังเนี่ยเข้ามานี่บอกก็เต็มทุกเที่ยวเลยนะคะเรียกว่าใครที่ใช้บริการรถไฟฟ้า
อืม ค่ะ ค่ะ
Rail Link เข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าแทบจะแบบยืนเบียดกันเลยแต่ว่าในขณะเดียวกันเนี่ยนะคะ ในเวลาอื่นๆก็อาจจะบอกว่าเอ๊ะทำไมดูไม่เห็นมีคนไปใช้เลยแต่เวลาทำงานหรือเลิกงานนี่เขาบอกโอ้โหคนแน่นมากๆเพราะฉะนั้นเนี่ยอันนี้ข่าวดีนะคะใครที่เป็นผู้ที่มีรายได้น้อยนะคะกำลังถูกไล่ที่ไล่ทางเอ๊ะไม่รู้จะไปทางไหนวางเงินดาวแค่ หนึ่งพัน บาทเองนะคะก็ลองไปศึกษาดูได้นะคะเริ่มวันที่ยี่สิบแปดสิงหาคมสิบวันเท่านั้นนะคะถึงวันที่หกกันยายนค่ะ
ค่ะ ค่ะสองแสนสามหมื่นบาทขึ้นไปนะคะ
อืม
แล้วก็สูงสุดนี่ก็ ห้าแสนกว่าอ่าห้าแสนกว่า
ห้าแสนบาทค่ะจริงๆผ่อนได้ฮะผ่อนได้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็ก็ยินดีด้วยนะคะก็กระจายกันดีนะทางภาคอีสานก็มีทางภาคเหนือก็มีใต้ก็มี
ค่ะ ค่ะ
ทางภาคกลางนะคะอันนี้เป็น สิ่งที่ว่าให้โอกาสประชาชนอย่างเท่าเทียมกันนี่ถ้าไม่มีพะเยานี่เตรียมโวยแล้วนะเนี่ย
อืม
<laughs> โชคดีก็ยังมีพะเยาเชียงรายทางภาคเหนือด้วยแต่ว่าทางรายได้น้อยๆราคาน้อยๆไม่แพง สองแสนห้าหมื่น เนี่ยไม่มีพะเยาอยู่นะคะของพะเยานี่ น่าจะบอกข้าวหอมมะลิเยอะเปล่านะฮะถึงได้ได้ให้ไป
อืม
โครงการสี่แสนขึ้นไป
อันนี้คงเป็นบ้านพร้อมที่ดินมีที่ดินด้วยนะคะค่ะ
<laughs> ถึงจะมี ค่ะค่ะค่ะก็เตรียมตัวกันแล้วกันนะคะก็ยินดีล่วงหน้าสำหรับท่านที่จะมีบ้านนะคะจากการเคหะนะคะทีนี้ก็มาดูเรื่องผู้ที่อ่าจะจะต้อง ทำงานด้วยสรีระของเราเองนั้นก็คือผู้ขับแท็กซี่ทั้งหลาย นะถ้าหากว่ามีผู้โดยสารก็มีความสุขค่าแก๊สค่าเช่ารถอะไรถ้าไม่มีรถเป็นของตัวเองก็เหลือกลับบ้านนะคะแต่ถ้าผู้โดยสารน้อยมาเศร้าเลยนะคะอันนี้ก็เวลาเรานั่งแท็กซี่เนี่ยเรามีโอกาสได้แลกเปลี่ยนนะเราก็จะได้รู้ว่าโอ้โหชีวิตของแท็กซี่นั้นก็เหนื่อยเหมือนกันนะกว่าจะได้ คนก็ต้องเดินทางน้อยลงอย่างนี้นะคะก็อาจจะมีรายได้ลด ทางประธานเครือข่ายสหกรณ์แท็กซี่ค่ะ เขาก็ออกมายื่นหนังสือขอปรับค่าโดยสารขึ้นไปอีกร้อยละห้าตามที่กระทรวงคมนาคมเคยสัญญาไว้อันนี้เคยสัญญาเขามาทวงสัญญาไงเหตุเพราะว่ากระทรวงพลังงานปรับขึ้นราคาก๊าซ เอ็น จี วี นั่นเอง
ค่ะ นายวิทูลนะคะ แนวพาณิชย์ ประธานเครือข่ายสหกาสหกรณ์แท็กซี่ในเขตกรุงเทพมหานครนะคะ ก็เดินทางมายื่นหนังสือถึงพลอากาศเอกประจินจั่นตองนะคะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม เกี่ยวกับนโยบายปรับขึ้นราคาค่าโดยสารเพื่อให้สะท้อนต้นทุนที่แท้จริง และลดการปฏิเสธผู้โดยสาร โดยมีนายสรพงษ์ไพฑูรย์พงศ์นะคะ หัวหน้าสำนักงานรัฐมนตรีเป็นตัวแทนรับหนังสือค่ะ
ค่ะนายวิทูลบอกว่าเดิมเนี่ยกระทรวงคมนาคมได้มีนโยบายจะปรับขึ้นค่าโดยสารร้อยละสิบสามโดยแบ่งเป็นสองครั้งครั้งแรกก็ปรับขึ้นไปแล้วร้อยละแปดในช่วงธันวาคมปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด นะคะและก็หลังจากนั้นอีกหกเดือนก็จะปรับขึ้นอีกร้อยละห้าปัจจุบันเวลาผ่านมา กว่าหกเดือนเข้าไปแล้วค่ะ แล้วก็ในช่วงหกเดือนที่ผ่านมาเนี่ยทางกระทรวงพลังงานเองก็ปรับขึ้นราคาก๊าซ เอ็น จี วี ซึ่งถือว่าเป็นเชื้อเพลิงหลักที่รถแท็กซี่ใช้อยู่ก็ทำให้การปรับราคา ที่ผ่านมายังไม่สะท้อนต้นทุนที่แท้จริงแล้วก็ทำให้ผู้ขับรถแท็กซี่ก็มีรายได้ต่ำกว่าค่าแรงขั้นต่ำ ก็ได้เดินทางมายื่นหนังสือเพื่อให้ปรับขึ้นค่าโดยสาร ร้อยละห้าที่เหลือโดยเร็วที่สุดค่ะ
ค่ะซึ่งนายวิทูลเองก็กล่าวอีกนะคะว่าในครั้งแรกของการปรับขึ้นค่าโดยสารทางกลุ่มผู้ขับรถแท็กซี่ก็ได้มีการปรับปรุงสภาพรถตามเงื่อนไขที่มีการตกลงกันไว้นะคะในครั้งนี้ก็ต้องมาดูกันว่าจะมีเงื่อนไขอย่างไรเพิ่มเติมเช่นในส่วนของการให้บริการซึ่งที่ผ่านมาทางขนส่งก็ได้มีการทำแอปพลิเคชันนะคะสำหรับให้ผู้โดยสารประเมินซึ่งก็ยังไม่ยุติธรรมนักขณะที่การร้องเรียนนะคะก็มีเพียงหลักร้อยจากจำนวนเที่ยววิ่งรวมแล้วกว่าล้านเที่ยวนะคะถือว่าน้อยมากซึ่งสาเหตุของการถูกร้องเรียนก็ต้องดูว่าเกิดจากอะไรเช่นการปฏิเสธผู้โดยสารก็อาจจะไปในพื้นที่นะคะที่ไม่มีปั๊มแก๊สอยู่หากไปแล้วไม่คุ้มค่ากับค่าโดยสารเป็นต้นค่ะ
ค่ะในขณะที่นโยบายที่เคยช่วยเหลือผู้ขับขี่รถแท็กซี่อย่างนโยบายบัตรเครดิตเชื้อเพลิงพลังงานของรัฐ ถูกยกเลิกไป หากไม่มีการขึ้นค่าโดยสารแต่ราคาพลังงานขึ้นก็คงจะไปควบคุมผู้ขับรถกว่าแสนรายให้ทำตามระเบียบทั้งหมดคงไม่ได้เพราะว่าต้องดูแลเรื่องปากท้องด้วยนะคะนี่ก็ถ้าหากว่าขึ้นค่าโดยสารขึ้นไป
อืม
นะผู้โดยสารก็โวยอีกนะคะ คือมันต้องต้องให้เขาอยู่ได้ด้วยนะคะก็เห็นใจเหมือนกันนะคะเคยนั่งแท็กซี่เขาก็บอกโอ้ขอขออนุญาตครับผมไปเส้นนี้ไม่ได้เพราะเดี๋ยว
ค่ะ อืม
หาที่ เติมแก๊สไม่ได้อย่างเคยไปอะไรนะจังหวัดฉะเชิงเทรา
ค่ะ
นะพอไปเข้าไปถึงเขตพื้นที่อะไรปุ๊บก็อ๋อขอโทษนะครับเดี๋ยวมันจะไม่มี ปั๊มแก๊สเลยนะขอขอไปลดพื้นที่ได้ไหมมีการอย่างนี้ด้วยนะแต่เขาก็ไปจอดในในย่านที่มีรถ
อืม อืม อืม
แท็กซี่ของฉะเชิงเทราก็รับช่วงกันต่อ
อืม
นะอันนี้ก็เป็นสิ่งที่เราได้เห็นแล้วว่าเขาก็ต้องบริหารจัดการนะคะว่าการแล่นรถของเขานั้นจะต้องมีปั๊มรองรับนะคะซึ่งปั๊มน้ำมันก๊าซ เอ็น จี วี เมื่อสองวันที่ผ่านมาในกรุงเทพมหานครการเติมแก๊สนะ ก็ ช้านะ
ค่ะ
คิวยาวเหมือนเดิมอะนะคะเอ๊ะปัญหานี้เมื่อไหร่มันจะหมดนะคะเขาบอกว่าปั๊มก๊าซ
อืมค่ะ
เอ็น จี วี จะมีน้อยกว่า แอล พี จี
น้อยกว่าค่ะก็ใครที่มีรถมันก็ถูกกว่านะแต่ว่าปริมาณของรถแท็กซี่ก็เยอะกว่าบางทีกว่าจะรอเติมได้โอ้แบบไปธุระแทบไม่ทันเลยนะคะแต่ว่าก็ไม่รู้จะทำไงก็เติมเติมน้ำมันไปก่อนละกันอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยต้องบริหารจัดการดีๆถ้าใครที่ใช้แก๊สประหยัดจริงค่ะแต่ว่าความจำเป็นของผู้ใช้โดยเฉพาะคนขับแท็กซี่ก็เยอะมากๆเลยนะคะ
อืม อืม ค่ะ อือฮึ ค่ะแต่ก็เดี๋ยวนี้
อาจจะต้องค่ะ
เดี๋ยวนี้ค่าใช้จ่ายที่บอกว่ามันไม่พอนะคะรายได้มันน้อยลงหลายคนเขาก็เลิกนะบอกว่าเมื่อก่อนนะผมสูบบุหรี่ เดี๋ยวนี้ผมลดลงไปแล้วนะเพราะว่ามันมันก็จ่ายนะฮะมันก็มีรายจ่ายไหลออกพยายามที่จะอุดรูรั่วนะว่าครอบครัวของตัวเองเนี่ยอะไรที่มันไม่จำเป็นเขาก็พยายามที่จะหยุดเพื่อที่จะให้ให้เก็บเงินไว้นะคะในทุกวันนี้หลายคนก็บอกมีเงินก็เก็บไปบ้างนะอย่าสุรุ่ยสุร่ายนะเศรษฐกิจมันดูท่าเนี่ยจะเหมือนกันนะค่ะ
อืมดีค่ะ ดีค่ะ ค่ะ ค่ะก็อย่างที่ว่านะคะก็ปัญหาในเรื่องของสภาวะเศรษฐกิจเนี่ยมันก็เป็นเรื่องของนโยบายของภาครัฐด้วยนะคะซึ่งตอนนี้เองเนี่ยเรือประมงที่อยู่จันทบุรีเองเนี่ยก็ออกทะเลน้อยค่ะซึ่งก็ทำให้กระทบต่อราคาของอาหารทะเลซึ่ง ปรับสูงขึ้นนะคะ ซึ่งชาวประมงก็ได้ขอร้องนะคะ วอนให้รัฐบาลนั้นทบทวนมาตรการด้วยนะคะ เรือประมงในพื้นที่จังหวัดจันทบุรีค่ะ ก็ยังมีการออกหาปลานะคะ เป็นส่วนน้อย แล้วก็ส่งผลกระทบต่อราคาอาหารทะเลในตลาดสดอำเภอแหลมสิงห์ค่ะ เพราะว่าไม่มีอาหารทะเลจะส่งมาถึงพ่อค้าแม่ค้า ทำให้มีการปรับราคาสูงขึ้น โดยเฉพาะนะคะ ปลากระพงนะคะ จากเดิมที่ขายอยู่กิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสี่สิบ บาท ปัจจุบันนั้นขึ้นมาเป็นกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยหกสิบ บาท ปลาหมึกหอมนะคะ จากเดิมนั้นขายอยู่ที่กิโลกรัมละ สองร้อยสามสิบ บาทค่ะ ปัจจุบันนี้ก็เป็นกิโลกรัมละ สองร้อยสี่สิบ บาท กุ้งนะคะ จากเดิมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทค่ะ ปัจจุบันนั้นก็เป็นกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยแปดสิบ บาทค่ะ
ค่ะก็เห็นว่าขึ้นราคากันหมดเลยนะคะแล้วก็ยังมีอาหารทะเลบางชนิดขาดตลาดค่ะผู้ขายก็เลยต้องรับสินค้าจากจังหวัดอื่นเข้ามาขายแทน เรื่องนี้นางสาวอุษานิยมผลแม่ค้าขายอาหารทะเล เปิดเผยว่าตอนนี้อาหารทะเลจำพวกปลาหมึกและก็ปลาตัวใหญ่ๆขาดตลาดพ่อค้าแม่ค้าก็ต้องไปรับปลาหมึกจากจังหวัดอื่นๆมาขายส่วนราคาอาหารทะเลในช่วงนี้ก็มีการปรับขึ้นราคาแต่ไม่มากนักแต่ทั้งนี้ก็เพราะว่าเรือหยุดจอดได้เพียง สี่ห้า วันยังพอมีอาหารทะเลขายอยู่ตอนนี้ลูกค้าและก็ประชาชนก็มีบ่นกันบ้างแล้วค่ะ
ค่ะ ซึ่งนายสมบัติมีสตินะคะ ผู้ประกอบการเรือประมงนะคะ ระบุว่าการที่รัฐบาลได้ผ่อนผันให้ สิบห้า วัน ต้องถามรัฐบาลก่อนว่า และตนเองทำอย่างไร ผ่อนผันไป สิบห้า วันก็เหมือนเล่นเชิงกันอยู่ พอถึงเวลาก็ไล่จับ ถึงเวลาก็ผ่อนผัน แบบนี้ชาวประมงจะทำอะไรกิน จึงอยากให้รัฐบาลนั้นทบทวนหรือแจ้งข้อกฎหมายให้ชัดเจนค่ะ อืม ก็เป็นเสียงเสียงกระซิบบ่นมาจากชาวประมงนะคะ ที่ทำอาชีพนะจับปลาอยู่ที่จังหวัดจันทบุรีนี่เป็นส่วนหนึ่งนะคะ แต่จริงๆก็มีเยอะเลยนะคะ
อืมก็ถือว่าเป็นผลกระทบไง
อืม
ว่ามาตรการต่างๆที่เข้มงวดกวดขันมาว่าเรือประมงของเราผิดกฎหมาย
อืม
การที่จะปรับแก้ก็คงต้องใช้เวลาแล้วก็บางบางครั้งก็ต้องใช้เงินลงทุนเยอะมาก เจ้าของเรือก็ไม่มีปัญญาที่จะมาปรับปรุงตามมาตรการต่างๆให้มันถูกการจดทะเบียนการทำอะไรสารพัดเลยเนี่ยนะคะนั้นอันนี้ก็เป็นปัญหาที่รัฐบาลก็คงจะต้อง มาดูรายละเอียดก็เข้าใจว่าหน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาดูรายละเอียดที่จะช่วยเหลือแล้วนะคะ แล้วก็ มันจะ